สวัสดีค่ะครูมิมค่ะ วันนี้จะพาไปชมกิจกรรมวาดภาพระบายสีของเด็กนักเรียนค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมบางส่วนที่ได้เก็บเอาไว้นะคะ ของภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ได้พัฒนาผลงานศิลปะต่อไปค่ะ ศิลปะจะช่วยเติมเต็มชีวิตให้สดใสและสวยงามต่อไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ